ถ้าจะมีเพื่อนสักคนนะกูไม่คบไอ้ไก่
ใช่ จริงจริงจริงเห็นด้วยเห็นด้วยกูเห็นด้วย
เกมใหม่เราจะกันขออัดไว้คนหนึ่งกูขอร้อง
แม่งทีนะใคร
ปีใหม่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 
แม่งพูด
เชี่ยผมต้องหาพยานก่อน เด็กหน้าหีโพนี่ทำไมไม่ขยับวะ ไอ้เบนซ์โอ้โหเบนซ์มึงปะเนี่ย
ผมน้ำหน้า
เอาตรงนี้เลยครับ
skip เลย skip เลย skip
เลย
พี่ปุ้ยเจอที่ไหนครับ
ห้องแอดมินเลยอ่ะมันอยู่ตรงหน้าทางเข้า
ตอนผมทิ้งขยะผมก็ไม่ได้คุยกับขยะนะพี่
เมื่อตอนผมเห็นศพอะไฟมันดับใช่ไหม
ครับ
ผมเดินสวนกันระยะประชิดกับโพนี่นะ
แล้วโพนี่ไปไหนมาครับ
ก่อนผมแจ้ง
หนูอยู่กับพี่ฟุกตรงกลางหนูเห็นพี่ฟุกยังไม่เดินหนูก็เลยยืนเฝ้าแป๊บนึง
เอาเหรอแล้วฟุกไม่เดินจริงป่ะเนี่ย
ไม่เดินจริงแต่โพนี่เดินออกไปข้างล่างกูยืนยันเลยไปเจอพี่ปุ้ยตอนไฟดับ เพราะกูแกล้งยืนเพราะกูอยากจะรู้
โพนี่เขาเดินเขาขยับก้าวก่อนหรือหลังไฟดับวะ
พร้อมไฟดับเลยพี่
โอเคคือผมเดินออกไปตอนแรกทางด้านซ้ายแล้วผมรู้สึกว่าผมมาคนเดียวมันเดี๋ยวมันน่าสงสัยผมเลยวิ่งกลับมาก่อน
ไอ้บอยเกือบไอ้บอยออกคนที่3อ่ะพี่
คือนั่นแหละกูวิ่งกลับมาแล้วกูเจอมึงกับโพนี่อยู่ด้วยกันแล้วกูวิ่งขึ้นขวาบนไปเจอเบนซ์ แล้วก็ไฟดับ
คนที่ไม่ได้ลงมือฆ่าแน่นอนอ่ะ
ขอบคุณจริงที่ปิดปากแม่งอ่ะแม่งไม่ได้ต้องพูดเลย
ทำให้เป็นธรรมเนียมไปเลยที่เราอ่ะเจอกัน
นี่ก็ต้องไปแก้ไฟใช่ป่ะคนดู ไปแก้อันนี้แล้วกัน โอ้ quest ที่นี่โคตรยาก เสียเวลาไม่ใช่ยากเหมือนไอ้ quest ยิงปืนเลย เชี่ยพี่ปุ้ยอีกปะเนี่ย บอสแหบมาทีหลังจินพี่ปุ้ย บอสแหบมาทีหลังจิน ปุ้ยไม่เห็นไอ้เบนซ์ ไอ้เบนซ์ยังอยู่เด็กหน้าหญิงอยู่อยู่ครบเลย วัดใจทำ quest นี่แหละตายก็ตาย มองไม่เห็น
เอ๊ะ อ่ะคือเป็นอย่างนี้ไหมคือในใครอยู่ในห้องไฟบ้างผมขออยากรู้ก่อน
กูมาถึงเหมือนกันจังหวะที่ไฟดับแล้วกูเห็นเลือดกระฉูดเลย
ใช่
เหมือนกัน
น่าจะอยู่ข้างในอยู่แล้วอ่ะ
คือผมมาจากซ้ายล่างเว้ยพี่ปุ้ย get ปะแล้วคือผมเดินเว้ย
ว่ายาลำเนี้ยมีแต่คนเอ๋อและไอ้เหี้ย
เลือดมันกระเด็นเลือดมันกระเด็นเลยเว้ยพี่
ขวามา
เลือดมันกระเด็นมาแบบไกลมากอ่ะ
ผมไฟดับตั้งแต่อยู่บนขวากับบอยบอยจริงไหม
ใช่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 
แล้วกูจะไปมั่วอยู่ตรงนั้นได้ยังไงเออปะเนี่ย
แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมขอถามแป๊บนึง บอสอัดโพนี่ทำ quest ที่ไหนครับ
ขวาครับก่อนไฟดับผมก็อยู่กับพี่
ทำอยู่ในห้องไฟพอดี
ไม่มันอยู่ซ้ายหรือขวา
ก่อนไฟดับอ่ะพี่ผ่านบอยแล้วมาผ่านบอส
คือที่ผมถามคือผมอ่ะเจอทุกคนยกเว้นอัดโพนี่แล้วก็ไอ้บอสที่เหลือผมไม่
โหลดไฟอยู่ในห้องไฟ
ผมไม่เจอผมมีข้อมูลแค่นี้
พูดแล้ว
ใครอ่ะ
ผม skip ก่อนนะ
อยู่ skip นะบอยกูบอกเลย
เปิดแล้วพี่มุดท่อไปเหรอ
มีคนเดียวที่ไม่มีข้อมูลแต่โหวตตามนั่นคือโพนี่ อ่ะมึงสงสัยกูมึงตามกูมาไอ้เบนซ์ นานไปอัด quest นี้มึงทำนานไป มึงจะรอให้หลอดขึ้นเหรอ หรือว่าทำเป็นเชิงยืนรอ ไม่ก็ไม่อาจจะไม่ใช่สงสัยยากอยู่ข้อมูลไม่พอ แต่โพนี่เนี่ย ยังไม่เจอใน map เห็นปะ สังเกตนะโพนี่ยังไม่เจอใน map แล้วผมวิ่งตามไอ้เบนซ์เลยให้มันรู้เลยเนี่ยว่ากูไม่ใช่ พี่ปุ้ยวิ่งทำ quest อยู่คนเดียว โพนี่อยู่ไหน กูวิ่งกับมึงเนี่ยไอ้เบนซ์ เจอที่ไหนบอส
เอาล่ะ เจอนอกห้องกล้องครับพี่ปุ้ยวิ่งเป็นคนสุดท้ายและโพนี่วิ่งสวนเข้าไป
เดี๋ยว
ผมเห็นโพนี่งับคากล้องเลยครับ
ไม่ใช่เดี๋ยวก่อนนะ เรากำลังจะแจ้งเพราะว่าบอสอะ ฆ่าพี่ปุ้ยทำไม
แป๊บหนึ่งตอนนี้ผมกำลังโดนสงสัยแต่ผมอธิบายก่อนคือเบนซ์น่ะมันกำลังสงสัยผมอยู่ถูกป่ะเบนซ์สงสัยพี่อยู่ใช่ไหม เกมเนี้ยพี่เลยพยายามเดินตามเบนซ์ตลอดว่ากูไม่ใช่กูไม่ใช่แล้วเมื่อกี้จังหวะที่เราอยู่ในห้องกล้องอะทุกคนอยู่ในห้องหมดขาดโพนี่กับพี่ปุ้ยแล้วทีเนี้ยเราส่องกล้องเจอพี่ปุ้ยเว้ยแล้วพี่ปุ้ยวิ่งมาในห้องแล้วสักพักหนึ่งไฟดับสักพักหนึ่งพี่ปุ้ยตายซึ่งคนที่ไม่มีที่อยู่ที่เราให้เห็นเลยนั่นคือโพนี่ซึ่งตอนที่โพนี่หายไปหลอด quest ไม่ขึ้นเลยนะครับ
ก็จริง
quest ไม่ขึ้นก็คือว่า
ก็คือโพนี่ไม่ได้ทำ quest หรอ
กำลังจะทำแล้วทีเนี้ยไฟมันดับรอบนึงค่ะ
อ้าวแล้วก่อนหน้านี้ครับก่อนหน้าที่กำลังจะทำมาครับ
ก่อนหน้านี้ก็คือเดินดูกล้องอยู่ครับแล้วก็เดินดู
โอเค
ที่กล้องคนเดียว
เดี๋ยวมีอีกข้อหนึ่งมีข้อหนึ่งที่ผมสงสัยอย่าเพิ่งโพนี่คือตาเมื่อกี้ครับทุกคนที่โหวตเด็กหน้าหีอะครับ3คนสงสัยเด็กหน้าหีใช่ไหมครับทุกไอ้3คนนั้นเลยโหวตถูกต้องไหมแต่มีโพนี่อ่ะเขาไม่ได้มีความสงสัยแต่เขาตามน้ำไป1คน
หนูก็สงสัยเหมือนกัน
อ๋อแต่
ไอ้บอสเล่าดิไอ้บอสเล่าดิไอ้บอสเป็นคน report
อ่ะบอสเล่า
ใช่แต่บอส
ผมเห็นกินคากล้องเลยครับแล้วผมก็ออกมา report
ใครคือเห็นใครกินเห็นใครกินเห็นโพนี่ใช่ไหม
โพนี่กิน
ไม่
โอเค
ถามก่อน
ถ้างานกูพ้นแล้วนะเบนซ์ถ้างานกูพ้นแล้วนะ
ถ้าเห็นกล้องมีคนดูอยู่จะกินคากล้องทำไมอ่ะ
ขากล้องอะทุกคนสวนไปแก้ไฟหมดเลยทุกคนวิ่งสวนไปแก้ไฟหมดเลยปุ้ยหลังท้ายโชค
ไม่ใช่กูแน่นอนอะกูลงมาคนแรกกูตรงนั้นไม่มีกู
กูเป็นคนแก้ไฟอ่ะกูเป็นคนแก้ไฟ
ที่เหลือด้วยนะ
โอ้โหโยนที่ไว้กูด้วยไอ้สัตว์
ไอแหบไออัด ไอแหบไก่อัด แต่ผมสงสัยอัดมากกว่าแหบ ว่าไงเป็น
ไม่รู้ว่ะพี่กูว่าแปลกๆแล้ว
แสดงว่ายังไงก็ต้องเหลือหนึ่งคนแหละ
ไม่อาจจะเหลือสองก็ได้ไอ้เหี้ยเด็กหน้าเหี้ยจะไม่ใช่ก็ได้
เออวะกูมีสิ่งที่กูพิสูจน์ได้อย่างเดียวเลยคือกูเหลือ quest ด้วย quest หนึ่ง
ไม่คือถ้าฆาตกรเหลือ2เราแพ้ไปแล้วแต่นี่มันไม่ได้เหลือ2คือในความเป็นฆาตกรน่ะการเหลือ6คนน่ะยังไงมันก็ต้องไม่โหวตเพื่อน นึกภาพออกปะซึ่งเมื่อกี้จากที่เราฟังวิเคราะห์กันน่ะมีคนเดียวที่เงียบนะนั่นก็คือ RYM ซึ่งเกมเมื่อกี้พอไอกอนเมื่อกี้พอเราเปิดมาปุ๊บอะทำไมอาร์ตถึงต้องเดินไปที่ห้องแอดมินเลย
อ้าว quest เสร็จแล้ว
อ๋อคือไปยืนรอดูเลยยังไม่ดูไม่ดูลาดราวก่อนว่าเพื่อนจะไปซ้ายไปขวาไปล่าง
ไอ้บอส
แต่ก่อนเมื่อกี้ก่อนที่จะกดเมื่อกี้มึงจำได้ป่ะที่มึงเดินขึ้นกับกูไปขวาบนแล้วมี RYM ยืนอยู่ด้วยจำได้ป่ะที่ไปทำ quest สายไฟอ่ะพี่จะถามอาร์ตว่าทำไมอาร์ตถึงยืนตรงนั้นนานจัง
ยืนดู map ไปต่อที่อื่นไงไปทำต่อที่อื่น
อ๋อ นานเหมือนกันนะที่ไม่ที่พี่พูด ที่พี่พูดพี่มีมูลในอาร์ตคนเดียวนะที่พี่พูดพี่มีมูลอาร์ตคนเดียวแต่ว่าพี่เชื่อเบนซ์กับบอสส่วนในแหบกูไม่มีข้อมูลมึงไปคิดกันเองแล้วกันอันนี้กูมาพูดให้ฟังนะเฮ้ยถ้ามันเหลือ2นี่คือเราแห้งเลยนะ
เชื่อผมเหลือ1แล้ว
แต่ผมว่า ไออัดผมว่าไออัด ยังไงก็ไออัดเว้ย ไหนให้แอบ ทำนานจังอ่ะเฮ้ยไอแหบ เฮ้ยขึ้นว่ะขึ้น ไอแหบขึ้น เฮียละ แต่แหบมันขึ้นนะเว้ย quest อ่ะอ๋อเออว่ะผีมันก็ทำได้นี่ว่ะเอ้ยแต่จังหวะนั้นผีไม่น่าทำนะเว้ย มันเหมือนแบบพวกเรามากระจุกกันอยู่อ่ะ เนี่ยขึ้น กูยืนรอ ยังไงมันต้องมีการตายกันเกิดขึ้น ไอ้เหี้ยไม่มีคนตายว่ะ
แล้วพี่แขกก็ทำ quest ขึ้นจริงๆนะพี่
เออ
ขึ้นไอ้เหี้ยกู
แต่มันไม่ใช่ quest สแกนไอ้สัสมันเป็น quest หลอดยาไอ้เหี้ย
อะไร
ไม่มันอยู่ขวาเหมือนกันไอ้เหี้ยมันก็ดูดิมันชิดกันขนาด
เอ้ยแต่เมื่อกี้พี่วัดใจนะเว้ยคือเมื่อกี้พี่คิดว่าฆาตกรปิดไฟเพื่อที่จะฆ่าคน แล้วพี่แบบจะพิสูจน์ว่ากูเนี่ยยืนอยู่ตรงนี้เพื่อที่จะรีบกดก่อนพวกมึงแก้อะไรอย่างเงี้ย ไม่มีใครตายเลยว่ะ
ไอ้ที่ตอนที่กดไอ้ที่ต้องกด2อันพร้อมกันน่ะกูเดินไปตรงนั้นคนเดียวนะกูก็ไม่ตายนะ
ไม่รู้อะแต่เมื่อกี้สำหรับพี่สงสัยแค่พี่ไม่มีข้อมูลแหบแต่พี่สงสัยอัดอยู่แล้ว
เคยก็จะเสร็จยังไง
ของกูยังเหลือเต็มเลยของกูคนเดียวเหลือประมาณ 3-4 quest อะเหลือประมาณก็กูเดินสืบให้พวกมึงอยู่นี่ไงเหี้ยเบนซ์มันสงสัยกูไงกูเลยต้องเดินสืบ เหี้ยจะพูดยังไงให้ตัวเองไม่โดนฆ่าวะ
ต้องไปทำ quest นะพี่ไป
ก็มึง
เอางี้กูจะทำ quest อย่างเดียวกูฝากพวกมึงด้วยกูจะทำ quest อย่างเดียวแต่กูสงสัยอัด เนี่ยนะตอนนี้อัดมันไม่แก้ตัวแล้วนะมันไม่แก้ตัวแล้วเหมือนมันแบบ ยอมแล้วใช่ป่ะอัด
ฮะ ทำอะไรก็รออย่างเดียวเดี๋ยวรอทำ quest อะมีคนไม่ทำ quest อะรู้แค่เนี้ย
ตาม อย่าเข้าใกล้กูนะให้กูทำก่อนนะอย่าเข้าใกล้กูนะ ชัดนะเว้ย ชัดนะเว้ยคนดูชัดจัดเลยไม่ใช่กูแล้ว เฮ้ยหรือว่าฆาตกรอีกคนนึงมันพยายามจะทำให้ผมเป็นคนร้ายวะ ฆ่าไม่ได้หรอกทำ quest ว่าไง
ผม report ขึ้นมา ทางห้องไฟอ่ะ
R3 คนไหนพูดขอทีละคนเลย ขออัดก่อนเลยอ๋ออัดไม่เห็นอะไรเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
อัดโดนปิดไฟอยู่เหรอ
ก็ปิดไฟแล้วไอ้นี่ไงพอเห็นปุ่มก็กดเลย
อ๋อ
แล้วเมื่อกี้คือสวิตช์สับกัน
ไอ้เมื่อกี้บอสกับแหบอยู่ไหน
กูอยู่ตรงตู้เลยตู้สับไฟ
อยู่กันหมดเลย
คืออยู่ข้างๆศพเลยใช่ไหม
ซ้อนกันตรงนั้น
อยู่ซ้อนกันเลย3คนเลย
โอ้โห เฮียอ้าวแล้วมึงคิดว่ายังไงกันน่ะ กูก็สงสัยอัดอยู่แล้วอะเพราะเมื่อกี้กูทำ quest ก็คือมีอีกอย่างหนึ่ง ต่อรอบเนี่ยเดี๋ยวเรา skip ไปแล้วเดิน stick กูทำ quest จบก็ชนะแล้ว
ถ้ามึงมั่นใจบอสแล้วกูก็มั่นใจว่าไอ้บอสไม่ใช่แล้วกูสงสัยอาร์ตเนี่ย
ไม่ quest มันจะเสร็จแล้วยังไงก็ทำได้เว้ย กูว่ายังไงเราก็ชนะได้ ใช่ป่ะอาร์ต
อย่า
ทำไมมึงเงียบวะทำไมมึงไม่สนับสนุนกูเลยวะอาร์ต อ่ะกูขอวัดใจเลยกูว่ามึงเนี่ยแหละยังไงกูมั่นใจกูวัดใจเลยมามึงเนี่ยแหละ
วัดใจเลยป่ะวัดใจเลยป่ะ
ใจก็วัดกันหมด
มึงเนี่ยแหละไม่สนับสนุนกูเลยอะไรวะ
หรือเหี้ยบอยไว้สัตว์
ก็เหี้ยแล้วกูทำ quest อยู่ นี่ไอสัตว์ โอ้
กูเหี้ยแล้วเกมนี้กูตั้งใจจะเดินตามมาด้วยนะไอสัตว์เอ้ย
กูนับผิด เฮ้ยฆ่าแม่งก่อน
ด่านนี้ผมไม่เป็นหรอ จินอัด ไอ้เบนไม่ยอมทำ quest ไอ้แหบอะ
แม่งไม่มีใครรอกูเลยเหรอ
ไป
แก้ไวมากมีคนใช้กล้องอยู่ด้วย
โอเค
ทำไมไม่ฆ่าไอ้เหี้ยไก่วะ
ชัวร์ละเดี๋ยวผมขอถามคนละกันใครอยู่ในห้องแอดมินระหว่างไฟดับ
ผม
ก่อนไฟดับเลย
ผมหมื่น
แล้ว
หมื่นแล้วก็จินด้วยนะ
ก็ผมหมื่นจิน
ยิงปืนอยู่พี่ผมยิงปืนอยู่
ผมหมื่นจิน
เฮ้ยเดี๋ยวนะพี่อัดก็อยู่ในห้องแอดมินไม่เหรอล่าสุดหรือยังไงอ่ะ
ไม่เห็น
อ๋อตอนแรก
ใช่พี่
ศพตายอยู่ห้องไอ้นั่นแล้วนะครับคือข้างล่างห้องยิงปืนขวาห้องคนขับห้องคนขับศพตายห้องคนขับที่เช็คว่ามีคนในอยู่ห้องไหนกันบ้างแล้วผมเห็นตรงนั้นอยู่2คนเข้าใจป่ะ
ครับ
ผมเห็นอยู่นั้นอยู่2คนแล้วคือไฟดับปุ๊บผมรู้เลยแล้วผมก็จำได้ว่ามีใครอยู่ในห้องแอดมินบ้างดังนั้นคือฆาตกรน่าจะเป็นคนที่ไม่มี alibi อย่างนั้นคือคนฆ่าดังนั้น4คนที่อยู่ในห้องแอดมินน่ะไม่ได้เป็นคนฆ่าแน่นอนไอ้แหกมันบอกว่ามันยิงปืนอยู่อันนี้ผมเพราะว่าก็ชัวร์เหมือนกันเพราะว่าก่อนที่จะไฟจะดับเนี่ยผมก็เห็นคนหนึ่งอยู่ในห้องยิงปืน
ผมอยู่ผมมาแก้ไฟกับโพนี่ครับผม
เป็นแก้ไฟกับโพนี่บอสอยู่ไหน
คนเดียวห้องกล้องครับ
เด็กหน้าหีอยู่ไหน
ผมออกตัวหลังสุดครับแล้วก็เดินมาพร้อมแหบแวะยิงปืนครับ
โอเคน่าสงสัย3คนครับเบนซ์โพนี่เด็กหน้าหีผมยืนยันว่าบอสดูกล้องอยู่ผมยืนยันว่าบอสดูกล้องอยู่พี่
โอเคบอสดูกล้อง
โอเคพี่
แต่ผมจะไม่สงสัยพี่ชายที่เคารพรัก
ผมก็จะไม่สงสัยน้องรักของผมเป็นอันขาดเราคือพี่น้องร่วมสาบาน
มันไปรักกันวันไหนวะเนี่ยเหี้ย
ใครเป็นผีฆ่าไอ้เหี้ยไก่ที่เจอ
เคยรักกันเลย
เบนซ์โพนี่ ฟุก เบนซ์โพนี่เด็กหน้าหี3คนนี้ต้องอยู่ห่างก่อน กับพี่ปุ้ยผมว่าได้ พี่ปุ้ยเนี่ยชัวร์ โอ้เบนซ์มาซ่อมไวดีเว้ย โพนี่กับเด็กหน้าหีเหรอ
ศพอยู่ตรง ห้องกินข้าวเลยครับ
เอาละไม่ใช่แล้วชัวร์4คน
ประตูทางห้องไป med bay ครับ
ศพอยู่ตรงไหนนะพี่ โต๊ะกินข้าวอยู่ตรงไหนอะพี่
โต๊ะกินข้าวคือห้องกดปุ่ม
ที่เกิดปะ
โต๊ะเกิดเลยแล้วก็ซ้ายมาทางเข้าประตูอะ
ห้องอ๋อ
4คน
อ๋อ
เลยมั่นใจ4คน
เดี๋ยวน้องพูดชื่อมาดิ
มีผมมีไอ้ไก่ซึ่งไม่อยากจะแล้วก็เด็กหน้า
อย่าว่าน้องรักผม
โอเคพี่ปุ้ยถ้าพี่พูดอย่างนี้นะจาก 100% เด็กหน้าหีแน่นอนพี่
ทำไมอ่ะ
เด็กหน้าหีเป็นคนสุดท้ายที่วิ่งมาอยู่ในแก๊งสี่นี้ครับ
เดี๋ยว
ใช่ครับ
ให้เด็กหน้าหีมาพูดก่อนแล้วกันนะครับ
เอาถูกต้อง
ใจเย็นเพื่อนรักกูอยู่สี่แยกกับไอแหบเอ้ยกับไอแหบกับไอน้องรักของผมตั้งแต่เข้าซ้ายกันไปแล้วมึงไปดูกล้อง
ผมขอยืนยัน
ยืนอยู่กลางสี่แยก
อ่ะฟังนะขออีกทีถ้ามึงยืนถ้าไอ้หมื่นยืนยันให้ถ้าไอ้หมื่นเห็นตลอดจริงๆนะ ถ้ายืนยันอย่างนี้ตลอดจริงผมก็ยืนยันไอ้เบนซ์ได้เหมือนกันเพราะว่าเบนซ์มันมากดไฟตั้งแต่แรกเลยพี่มันมาแก้ไฟกับผมก่อน2คน
พี่บอกว่าพี่วิ่งอยู่ข้างล่างไก่บอสไอ้บอสมันวิ่งตรงไปที่ศพด้วยความที่งงๆเลยไอ้บอสวิ่งมาจากข้างล่างแล้วมาแก้ quest ไอ้แหบมันเห็นมันแก้ไฟอยู่จากในห้องแอดมิน
โอเคแล้วโพนี่อยู่ไหนครับ
หนูอยู่ซ้ายล่างครับ
โพนี่อยู่ซ้ายล่าง
แสดงว่าโพนี่อยู่คนเดียวใน
หิวเลือดไหมลูกรอบนี้หิวเลือดไหมลูกโพ
ตอนแรกอ่ะหนูจะเรียกใครสักคนนึงไปด้วยแต่มัน
ยังไม่เห็นนะเมื่อกี้พี่ลงไปไม่เห็นเฮ้ยแต่ผมมั่นใจฟุกว่ะพี่ผมมั่นใจเด็กหน้าหีผมมั่นใจเลย
กูได้ไหมเนี่ยเพื่อน
ผมบอกเลยว่าไอ้หีไม่ใช่ก่อนแน่นอน 100% เพื่อนพี่ชายที่
ไอ้เหี้ยกูเองก็ยังไม่ได้โหวตเลย เล่นกันเวลาเสี้ยววินาทีแบบนี้ดิ
คือเมื่อกี้มันแค่แป๊บเดียวหรือเปล่าปะแล้วเป็นฟุกเว้ยที่มาคนสุดท้ายเว้ยผมยังงงอยู่เลยว่าทำไมไอ้หมื่นมันถึงยืนยันให้ฟุกได้ไงวะ เนี่ยพี่ปุ้ยบอกเจอศพแถวนี้ใช่ปะเนี่ยแล้วเมื่อกี้ที่ผมเจอฟุกอะมันวิ่งมาจากทางเนี้ย มันมีแค่ฟุกคนเดียวที่มาจากตรงเนี้ย แล้วพี่ปุ้ยยืนยันไอ้แหบกับไอ้บอสก็เหลือแค่โพนี่แต่ไอ้เบนซ์ก็ มันสำหรับผมสงสัยน้อยมันลงเยอะเลยอะจากฉากเมื่อกี้อะนะ ที่ผมอยู่กับบอส แก้ไฟไวมากใครแก้ โพนี่ ไม่ใช่แน่นอน ยังไงโพนี่ก็ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ยังไงโพนี่ก็ไม่ใช่โอเค พี่ปุ้ยปะวะ report เองเหรอ โอเค
ศพอยู่ตรงก่อนทางเข้าห้องยิงปืนครับ
โอเค เจอตรงห้อง โอเคนะเดี๋ยวทุกคนฟังกูนะ อันนี้กูมั่นใจแบบ 1000% ฟังกูที่กูวิเคราะห์ตั้งแต่ตามเมื่อกี้แล้วใช่ไหมฟังมาทั้งหมดนะ ความน่าสงสัยก็คือมีเหลือเบนซ์ตอนแรกใช่ไหมมีสงสัยเบนซ์โพนี่แล้วก็นักละอัดถูกต้องไหม ซึ่งนักละอัดกูมั่นใจว่าใช่ออกไปแล้วแล้วตอนหลังอ่ะกูไม่ได้มั่นใจเบนซ์เพราะว่าเบนซ์มาซ่อมกับกูไวมาก แล้วก็ไปตอนนี้ก็เหลือโพนี่คนเดียวที่สงสัยถูกต้องไหม จังหวะเมื่อกี้ที่ดับไฟอ่ะแล้วไฟมันถูกแก้เร็วมากเลยถูกต้องปะ คนที่แก้ไฟคือโพนี่ คนที่แก้ไฟคือโพเพราะฉะนั้นโพนี่ไม่เป็นชัวร์ 100% น่าจะเป็นเบนซ์ที่ฆ่าพี่ปุ้ยและ report เอง คือตอนนี้ข้อมูลอย่างเดียวที่กูได้เลยคือกูโพนี่ซื้อใจกูละเมื่อกี้คือได้เลย แต่ว่าที่กูกล้ายืนยันนะเพราะว่าข้อมูลมันมีมาตั้งแต่ตาแรกที่กูสงสัยที่เราเจอ report มันเก็บข้อมูลสะสมมาเรื่อยๆมันไม่จำเป็นต้องเอามูลตานี้ มาก็ได้นึกภาพออกปะเนี่ยคือความน่าจะเป็นไปได้มากที่สุดนั่นคือเบนซ์กูโหวตเลยเชื่อไม่เชื่อไม่เป็นไรใช่เชื่อไม่เชื่อไม่เป็นไรแต่ผมยืนยันว่าถ้าโพนี่เชื่อพี่นะเชื่อผมนะต้องโหวตเบนซ์ชัวร์ แน่นอน
เพราะว่ากู เดินผ่านมากู
เป็นพูดหน่อยก็ได้
จริง
พูดอะไร มึงจะโหวตกูกันอยู่แล้วจะพูดให้กูพูดอะไร
ไม่กูยังเชื่อมึงอยู่ ดูดิมีกูคนเดียวที่เชื่อมึงนะเนี่ย
มึงมันหนักกลัวไอ้ไก่
ไอ้กลัวแกยืนอยู่หน้า
พี่ชาย
ไม่ทำอะไรเลย
มาได้กลัว
มึงตายไปเลยจ้ะ
คือทำไมถึงโหวตบุกถึงโหวตไอเด็กหน้าหีวะคือไอเด็กหน้าหีเดินมาพร้อมกับไอเหี้ยไก่เลย
ไม่พร้อมไม่พร้อม
พร้อมเพื่อน
มึงมุมมองมึงมองไกลจริงแต่มุมมองกูเห็นไอเด็กหน้าหีเดินมาคนที่สี่มึงมาดูย้อนหลังช่องกูได้กูเห็นอย่างนั้นกูเห็นอย่างนั้นกูพูดแบบที่กูเห็นเว้ย
ไอ้ไก่เดินมาพร้อมกันปะ
กูพูดแบบที่กูเห็น
คนแล้วคือทางนู้นอ่ะกูเห็น defense กันประมาณกูเห็น defense กัน3 คนอะไรอย่างเงี้ย